ไม่ดูค่ะ ไม่ดูค่ะ เรามีสิทธิ์ที่จะดูแล้วก็ไม่ดูค่ะ เพราะเราอยู่ในโลกของประชาธิปไตยเราไม่ได้ประกวด Miss North Korea นี่คะ ฉันไม่อยากจะดูฉันก็ไม่ดูนี่มันเรื่องของฉัน
ทุกการเปลี่ยนแปลงจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอว่า production ปีนี้จะต้องดีมากๆ พี่เองเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ชมนางงามธรรมดาธรรมดาเลยเนี่ยก็หวังว่าเราจะได้เห็นมง3มง4มง5สักครั้งหนึ่ง
ค่ะ ได้ก็ไม่ตื่นเต้นแล้วอะ
เพราะว่า
แหมฉันทำมากับแม่ปุ้ยอะไปได้ทั้งรองหนึ่งแล้วอะแล้วก็ได้รองโอปอแล้วก็แอนโทเนียเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันก็ว่าฉันก็สุดยอดแล้วอะคนหนึ่งอะ
เข้าประเด็นเลยเนาะแม่เนาะ ล่าสุดที่เขาประกาศ นะคะ เปลี่ยนผู้ถือลิขสิทธิ์ใหม่ยังไงบ้างคะในความคิดเห็นของแม่ที่เป็นกูรูนางงามทั้งสองท่าน
เธอตอบนะฉันไม่มีทนายเธอตอบ
อ่ะพี่เต๋าคะว่าไง
ถามมาใหม่ค่ะถามใหม่ค่ะ
ในการเปลี่ยนลิขสิทธิ์ใหม่ค่ะของเวที Miss Universe Thailand
มันมีผลต่อความเป็นกูรูของเราไหมครับ
แม่เป็นกูรูนางงาม
อ๋อไม่มีค่ะเพราะไม่ดู <laughs> ไม่ดูค่ะ ไม่ดูค่ะ เรามีสิทธิ์ที่จะดูแล้วก็ไม่ดูค่ะ เพราะเราอยู่ในโลกของประชาธิปไตยเราไม่ได้ประกวด Miss North Korea นี่คะ ฉันไม่อยากจะดูฉันก็ไม่ดูนี่มันเรื่องของฉัน
สาเหตุที่พี่เต๋าไม่ดูเพราะว่าอะไรครับ
อะไรนะคะ
สาเหตุที่ไม่ดูเพราะว่า
ปวดที่ไม่อยากดู
แล้วเราก็เชิญให้ไปเป็นกรรมการนะครับไปไหม
ไม่ว่างไปค่ะ เธอคิดว่าไปเป็นกรรมการแล้วเนี่ย สิ่งที่เธอกาไปเนี่ยมันจะมีผลไหม เพราะกรรมการมันมีหลายคน
โอเคอันนี้ความคิดเห็นไม่เหมือนกันนะคือ ต่างคนต่างมาเจอกันตรงนี้ไม่ได้มีอะไรของพี่เนี่ย
ไม่ต้องขึ้นด้วยเวลาโดนฟ้องอ่ะ
แล้วอย่างพี่หนุ่มรู้สึกไงครับ
ของพี่อย่างนี้คือทุกการเปลี่ยนแปลงจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอพี่เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปดูที่เวทีอะไรก็แล้วแต่พี่ก็จะรอชมอยู่ทางบ้านอย่างหนึ่งที่พี่เชื่อได้ก็คือว่า production ปีนี้จะต้องดีมากๆก็พี่จะคอยรอชมดูแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ
เวลาดูนางงามการประกวดนางงามเราเลือกดูจากอะไรบ้างครับ
หนึ่งคนจัดนะคะเราดูจากคนจัดแล้วว่าถ้าเรามองแล้ว มีความรู้สึกว่าเราดูแล้วเราไม่อาจจะไม่ใช่สำหรับเราอาจจะไม่สนุกคนอื่นเขาอาจจะสนุกแต่สำหรับพี่คนทำนางงามเนี่ยมันจะดูลึกมากกว่าการสนุกแล้วมันจะดูในเรื่องของธุรกิจมันจะดูอะไรหลายๆอย่างที่มันลึกลึกลึกพอลึกเสร็จปั๊บเรามีความรู้สึกว่าไม่ดูดีกว่าเพราะมันเสียเวลาดู ก็เลยไม่ดูดีกว่าเอาเวลาไปเลี้ยงแมวอะไรอย่างงี้ดีกว่าค่ะนะคะ
เพราะอย่างหลายคนมองว่าเราเป็นกูรูเราทำไมเราไม่ดูทุกๆเวทีเพื่อที่จะ
ดูเราดู universe ใหญ่ เราดู universe ใหญ่เราดูเราเชียร์ฟิลิปปินส์เราเชียร์คแมร์เราเชียร์เมียนมาเราเชียร์ลาวเราเชียร์ Cambodia เราเชียร์หมดเลย
แล้วไทย
ไม่ดูไม่ดูไม่ดูคือไม่ดูไม่ดูคือไม่ดูค่ะ ไม่ดูค่ะกระเทยที่อยู่ตามเว็บผีเว็บสางต่างๆบอกเลยว่าไม่ดูค่ะ เพราะมันมีเวทีเป็นหมื่นเวทีที่ต้องดู Miss Thailand World ติดตามด้วย
ที่ทั้งสองท่านเป็นกูรูท่านคิดว่าการเปลี่ยนลิขสิทธิ์ครั้งนี้มันจะทำให้ประเทศไทยได้ไปถึงมง3ไหมครับหรือว่ายังไง
แม่ก่อนแล้วกันค่ะ
ก็จริงๆมีโอกาสทุกปีนะหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยคือสาวไทยก็ผ่านเข้ารอบลึกๆในเกือบทุกปีบางปีได้รอง2ปีติดกันที่เราได้รองมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วสำหรับพี่เนี่ยการเปลี่ยนเจ้ามือลิขสิทธิ์หรือไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรผลคือตัวนางงามเองจะต้องมีคุณสมบัติที่พร้อมสำหรับความเป็น universe แล้วก็ จริงๆมันก็มีส่วนเนาะสายสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆระหว่างผู้จัดกับผู้ถือลิขสิทธิ์ก็อาจจะมีส่วนในบางเรื่องเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ ท้ายที่สุดแล้วพี่เองเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ชมนางงามธรรมดาธรรมดาเลยเนี่ยก็หวังว่าเราจะได้เห็นมง3มง4มง5สักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ฮะ เมินหน้าใส่ฉันทำไมเนี่ย
เปล่าไม่ได้เมิน
อ่ะพี่เต๋าครับ
ถามว่า
ถามว่าด้วยความที่เปลี่ยนลิขสิทธิ์แล้วคิดว่าเราจะได้ไปถึงมง3ไหมครับ
ไม่รู้ว่าเราไม่ดูอ่ะ ได้ก็ไม่ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
เพราะว่า
แหมฉันทำมากับแม่ปุ้ยอ่ะไปได้ทั้งรองหนึ่งแล้วอ่ะแล้วก็ได้รองโอปอแล้วก็แอนโทเนียเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันก็ว่าฉันก็สุดยอดแล้วอ่ะคนหนึ่งอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะทำจะได้ไม่ได้ฉันไม่ได้สนใจเพราะฉันไม่ดูแล้ว
อืมอืม
แล้วก็อย่าลืมว่าลิขสิทธิ์มิสยูนิเวิร์สเนี่ยมันไม่ใช่80-60 ประเทศเหมือนสมัยก่อนแล้วนะ
อืมอืม
มัน120 ประเทศแฟรนไชส์คนถือแฟรนไชส์แค่120
อืม
ประเทศน้อยกว่ามิสเวิลด์นะแม่เนาะ
นิดหน่อย
น้อยกว่ามิสเวิลด์นิดหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
ไทยก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้น ในการประกวดมิสยูนิเวิร์สอย่าลืมว่าในเอเชียเนี่ยโอเคมันยังมีอีกหลายประเทศที่น่าสนใจอย่างฟิลิปปินส์อินเดีย
เวียดนาม
เวียดนามอินโดก็รวย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคนที่อยู่ในวงการนางงามจริงๆโดยไม่ที่สะกดจิตตัวเองเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าในเอเชียเนี่ย เราก็ยังต้องสู้กันอีกเยอะโดยเฉพาะในย่านอาเซียนค่ะ
อืม
ก็เลยดูตรงนู้นดีกว่าแล้วเดี๋ยวนี้มันดูได้ทั่วโลกอยู่แล้วเพราะว่าเราอยู่ในโลกของ เขาเรียกว่าออนไลน์เปิดดูได้หมดเพราะก็ถ่ายทอดสดดูเหมือนกันได้หมดเราดู production ที่อื่นดีกว่าถ้าเรามีความรู้สึกว่าดูแล้วไม่สนุกดูแล้วไม่สบายใจดูแล้วไม่ชอบเราก็ไม่ต้องดูจบแค่นั้นค่ะ
คิดว่าการควบรวมครั้งนี้จะทำให้วงการนางงามคึกคืนไหมครับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป
ให้2 ปี
อ่า
2 ปีสำหรับยังไงคะ
มาดูไปก่อน2 ปี
ว่าความสนุกความคึกคืนมันจะเกิดขึ้นยังไงบ้างเนาะ
2 ปี
อ่า
เออ
สำ
2 ปี ให้2 ปี
มีเพิ่มเติมไหมครับ2 ปีเท่ากับ
ก็เราก็ดูไปที2 ปีเธอก็ดูกันไปฉันไม่ดู แต่ฉันให้2 ปี
อ่า อ่าพี่หนุ่มว่าไง
<laughs> สำหรับพี่คิดว่าน่าจะคลึกครื้นขึ้น
วันนี้เมื่อกี้แม่บอกว่าปีเดียวนะ
ฉันบอกว่ากำลังบอกว่าคึกครื้นขึ้นตามน้องเขาถามมาก็คือคึกครื้นขึ้นด้วยความที่ว่า แต่ละเวทีก็จะมีฐานแฟนคลับของตัวเองอยู่แล้วพอเอา2เวทีมารวมกันก็จริงๆแล้วถ้าเป็นโอกาสดีที่2เวทีที่เป็นแฟนคลับเนี่ยจะสมานฉันท์กันก็จะทำให้วงการนางงามเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้สู้กับประเทศอื่นๆเขาละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สำหรับพี่คิดว่าเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับพี่มีแต่เรื่องดี
อย่างพี่หนุ่มคิดว่าสองเวทีเขาจะสมานฉันท์กันครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาค่อนข้างที่จะ
ฮะ
ปะชาด่ากัน
แบ่งชั้นแบ่งกันชัดเจน
ก็หวังว่าดีกว่าหวังว่าจะถือเอาโอกาสอันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะปรองดองกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แต่ละเวทีเขาก็จะมี character ที่ต่างกันเนาะเวทีเดิมเขาก็จะเป็น character หนึ่ง MUT ก็เป็นอีก character หนึ่งดังนั้นพี่คิดว่า2เวทีเนี้ย character ของการประกวดเนี่ยจะแยกกันแต่ว่ากลุ่มแฟนนางงามเนี่ยจะเป็นกลุ่มเดียวกันพี่ก็หวังว่าการเชียร์นางงามในปีนี้จะเป็นเชียร์ทั้ง2เวทีได้สนุกขึ้น
อืม อืม